สวัสดีค่ะพบกับช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะวันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกอ่องปลากระป๋องค่ะปลากระป๋องนี้ก็เหลือตั้งแต่ที่แม่ลุงตุนไว้นะคะรับรองเมนูนี้นะคะอร่อยไม่แพ้น้ำพริกอ่องที่ทำจากเนื้อหมูแน่นอนค่ะไปดูขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกอ่องปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะวันนี้เราจะมาทำกันค่ะก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะวัตถุดิบของเราก็จะมีต้นหอมผักชีซอยนะคะกระเทียมหอมแดง2ตัวนี้แม่ลุงก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้นะคะจะได้โขลกง่ายๆนะคะแล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะแล้วก็จะมีพริกแห้งแล้วก็พริกเม็ดใหญ่นะคะอันนี้แม่ลุงแช่น้ำเตรียมไว้แล้วนะคะแช่ให้นุ่มดีเลยนะคะแล้วก็จะมีปลากระป๋อง2กระป๋องค่ะ เรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลาน้ำมันสำหรับผัดนะคะเกลือกะปิแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ เราก็จะมาเตรียมตำเครื่องแกงกันเลยนะคะเพื่อนๆแม่ลุงก็จะใส่เป็นพริกที่แช่น้ำไว้นะคะใส่ลงไปในครกเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะตำพริกให้ละเอียดดีเลยค่ะ พริกนี่พยายามหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะเพื่อนๆเวลาโขลกจะได้โขลกละเอียดได้ง่ายๆนะคะ แม่ลุงจะตำพริกก่อนนะคะค่อยใส่กระเทียมกับหอมแดงทีหลัง แม่ลุงก็จะตำละเอียดประมาณนี้พอนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมีความสามารถตำให้ละเอียดได้ประมาณไหนนะคะ แม่ลุงตำได้ละเอียดแค่นี้พอแล้วค่ะ ปวดแขนนะคะ พอเราตำพริกหอมแดงกระเทียมได้ละเอียดดีแล้วนะคะแม่ลุงก็จะมาใส่เป็นกะปิค่ะอันนี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของพริกแกงแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะเพื่อนๆแม่ลุงก็จะใช้ปลากระป๋องใส่ลงไปในครกเลยนะคะผสมกันลงไปในพริกแกงเลยค่ะใช้ทั้งน้ำและเนื้อเลยนะคะ บางสูตรนะคะเขาก็จะใช้พริกแกงผัดต่างหากนะคะแล้วค่อยใส่ปลากระป๋องลงไปทีหลังนะคะ แต่สูตรของแม่ลุงก็จะนวดผสมกับพริกแกงเลยค่ะ นวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบเนื้อปลากระป๋องแบบละเอียดหรือว่าแบบไม่มีชิ้นด้วยนะคะ ก็ตามชอบเลยค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ นวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงมือผัดกันเลยนะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำมันสำหรับผัดลงไปค่ะ แล้วก็ ตักพริกแกงที่ผสมกับเนื้อปลากระป๋อง เราก็จะมาผัดกันนะคะ ผัดให้หอมดีเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นเดียวกันกับน้ำพริกอ่องที่เราใช้เนื้อหมูเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆผัดให้มีกลิ่นหอมดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้น้ำพริกแห้งจนเกินไปก็สามารถเหยาะน้ำลงไปได้นะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆแม่ลุงก็จะมาใส่เป็นมะเขือเทศค่ะ แม่ลุงจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเขาจะได้ความเปรี้ยวนะคะ ในเนื้อปลากระป๋องเนี่ยเขามีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เขาก็จะมีการปรุงรสชาติมาบ้างแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปปรุงอะไรเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะปรุงรสชาติไว้เลยนะคะเพื่อนๆ แม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยก่อนนะคะ เพราะว่าในพริกแกงก็จะมีเกลือแล้วก็กะปิอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้แม่ลุงก็จะรอให้มะเขือเทศเปื่อยดีก่อนนะคะเพื่อนๆ ถึงจะมาชิมรสชาตินะคะ เราก็จะผัดจนกว่ามันจะเปื่อยแล้วก็น้ำมะเขือเทศจะออกนะคะเพื่อนๆ เราถึงจะได้ความเปรี้ยวจากเขานะคะ ถ้าใครอยากได้น้ำพริกอ่องที่ มีรสชาติเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นก็สามารถใส่เป็นมะเขือเทศลงไปได้เยอะๆเลยนะคะ ตอนนี้เนื้อมะเขือเทศก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะมาชิมรสชาตินะคะ เอารสชาติตามที่เราชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากให้รสชาติไหนนำนะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆ อร่อยไม่แพ้น้ำพริกอ่องที่ใส่หมูเลยนะคะ แค่เราเปลี่ยนมาเป็นปลาแค่นั้นเองค่ะ ปลากระป๋องนะคะ หาซื้อง่ายด้วยค่ะ อันนี้ ปลากระป๋องนี่แม่ลุงเหลือตั้งแต่กักตุนนู่นนะคะ ยังไม่หมดเลยค่ะ พอเราปรุงรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่ลุงก็จะมาใส่เป็น ต้นหอมกับผักชีค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าวิธีทำง่ายมากเลยไปค่ะ เราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกอ่องปลากระป๋องแบบง่ายๆของเราจะทานกับผักสดผักลวกก็เข้ากันดีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามแม่ลุงได้ง่ายๆเลยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ